ปรุงทุกอย่างนัวเรียบร้อยแล้วเราก็หมกกันเลยค่ะทุกคนสองเวอร์ชันเนาะ แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดค่ะ สุกแล้วบัดที่นี้ก็ซิมเบิ้งพี่น้องแซ่บบ่แซ่บมากินนำกันค่ะ สาวอุบลอยู่ระยองสวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็มากับลมฝนอีกแล้วนะแต่น้ำอ้อยก็จะพาทุกคนตัดใบตองไปหมกปลาซิวกัน ตัดก่อนค่ะพี่น้องค่ะมันสิค่ำเนาะได้มา สองตะกร้าตะกร้าละ สามสิบบาทหมกให้แม่หมกหนึ่งแล้วน้ำอ้อยก็จะกินหมกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะมื้อจังสิไปส่งเราเนาะเพราะมันค่ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จัดการตัดใบตองก่อนนะ ก่อไฟ ดังไฟเผาขยะค่ะเผาไม้เสียบลูกชิ้น น้ำอ้อยที่บ้านนะคะไม่เอาไม้เสียบลูกชิ้นอะไรแหลมๆใส่ถุงขยะนะมันจะทิ่มมือเนาะคนที่เก็บขยะเราเก็บพอเก็บใส่ขวดใส่ขวดไม่ได้แล้วทุกวันนี้พ่อแม่ขายขวดเราน้อยก็จะเก็บไว้ให้แห้งแล้วก็เผาไฟค่ะพี่น้องค่ะถือโอกาสแบบเผาไม้ไปด้วยยังชนะคะ อันนี้ขี่ขี่ยางเด้อ พี่สาวให้มาจากอุบลค่ะพี่น้องคือลมบัดนี้ คือลมแห้งติดบ่บัดนี้ แล้วเพิ่นว่าคันไฟมาลมมาโลดเดะ อืม ดังไปเลย ค่อยเป็นคนชอบดังเนาะ จัดไปค่ะเผาไว้ก่อนแล้วก็ไปเตรียมปลาซิวมาหมก นี่ว่าสิแกงเห็ดละโงกบ่แกงค่ะพรุ่งนี้ค่อยแกงเนาะ หมกปลาซิวก่อน ชีวิตแบบบ้านๆค่ะพี่น้องคะจัดไป ดังไฟค่ะถ่านใส่ใส่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมของอะไรเลยจังซี้นะ ซื้อถ่านแล้วก็บ่ได้ดังถ่านเด้พี่น้อง ถือโอกาสดังวันนี้ว่างเนาะอยากเป็นคนดัง รอเบิ่งภาพเพจภาพพี่น้องหมกปลา หมกปลาซิวค่ะก็ต้องเอาใส่หลายใส่ส่ำนี้พอ รอชมตอนติดค่ะทุกคนงามบ่พี่น้องงามบ่ใสปิ้งปลาซิวค่ะหมกเพื่อแม่หมกหนึ่งลมก็แห้งค่ะพี่น้องลมว่อยๆลมซาน้ำแกงบ่เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะมาหมกกันเลยมันสิฝนตกสิได้โยกเข้าห่มเด้อค่ะพี่น้องค่ะไว้จะเอาหัวออกด้วยนะเอาขี้ออกด้วยนะจะได้อร่อยทานอร่อยค่ะทุกคนค่ะกินกับข้าวเหนียวซื้อข้าวเหนียวมาแล้วเด้อมากินแลงนำกันใช้ความสุขแบบบ้านๆค่ะพี่น้องค่ะสองเวอร์ชันค่ะอันนี้คือไม่เผ็ด อันนี้เผ็ดนัวเนาะใส่เกลือไปแล้วนะคะกลัวปลา กลัวปลาเน่าเนาะใส่เกลือแล้วก็สิใส่ผงนัวแล้วก็ใส่น้ำปลาร้ากะหมกเลยค่ะไปค้างไฟเพราะมันจะดึกแล้วนะทุกคน ปรุงทุกอย่างนัวเรียบร้อยแล้วเราก็หมกกันเลยค่ะทุกคนสองเวอร์ชันเนาะ แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดค่ะ ค้างไฟกันเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ รอสุกทอดสุก มาหมกปลาซิวกันของเพื่อนๆเอาขี้เถ้าใส่ดิยามมันไหม้ก่อนสุกค่ะ น้ำหยดติ๊ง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 เลยเนาะ ห่อใหญ่ของน้ำอ้อยห่อเล็กของคุณแม่ค่ะ สองเวอร์ชัน หอมมากทุกคนบ่ได้ใส่ผักกะแยงเลยใส่ผักอีตู่ก็แซ่บคือกันค่ะ นี่ สุกแล้วนะ นี่ อันนี้ก็จะไหม้ข้างนอกหน่อย แต่ก็หอม อันนี้ของแม่ นี่ของน้ำอ้อย ทุกคน ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ห่อหมกปลาซิวแซ่บเวอร์สูตรน้ำอ้อยเองค่ะ